สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพบกับอาจารย์โอและอาจารย์ท็อปในรายการ
สหวิทยาโหรา
สหวิทยา
รายการของเราในรอบนี้ ก็มีท่านอาจารย์โอ
ความไม่เข้าใจนะคะ
เออ เอาเรื่องเข้าใจไว้ทีหลังก่อน เอาเรื่องงานไว้ก่อนแป๊บหนึ่งนะ อืม มาครับกดแชร์ออกไปครับ
ช่างเถอะ
มาครับกดแชร์ออกไปเพียงคนละ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า แชร์เพียงเท่านั้น มาครับกดแชร์ออกไปเพียงคนละ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า แชร์ เมื่อแชร์แล้วตามด้วยชื่อเล่นนะ และตามด้วยคำถามนะครับ
กินกาแฟนี่ตื่นแล้วเนี่ย อืม โอ้ลืมไปอย่างหนึ่งนะคะ
อืม อะไรกดแชร์เหรอ
เรา ประวัติอะประวัติเดี๋ยวเอาค่อยคุยกันทีหลัง มันไม่มีซีดอะ เข้าใจป่ะ
ก็ได้ก็ไปขอเขา
มันก็ต้องรอไปอีกอะเลย
ไม่ต้องรอเอานี่ไปยื่นก่อนก็ได้เพราะเขาลิงก์ถึงข้อมูลถึงกันหมด ที่ไหนที่ไหนเขามีเดี๋ยวนี้เขามีโทรสารมีประวัติโรงพยาบาลโรงพยาบาลเขาลิงก์ถึงกันหมดเขาถามว่าเขาแค่ไปลิงก์ข้อมูลนี่เขาก็ทำกันได้แล้ว อืมขนาดอยู่ต่างประเทศ
คือเราต้องต้องเอาประวัตินั่นน่ะที่ซีล็อกอะ เรื่องซีดอะ
เพราะว่าสุดท้ายเรา
แต่โอ้โอ้มีแค่เบาหวานกับเส้นประสาทเอง
ไม่ถ้าเราถ้าเรากลับยังไงเราก็ต้องกลับมารักษาที่นี่บางบางข้อก็ต้องกลับมารักษาเขาเชื่อว่ายังไงก็ต้องอยู่ตรงนี้มา
โอ้ แล้วโอ้ก็ไม่แน่ใจว่าซีดนี่รักษาที่ยันฮีดีกว่าไหม
เออนะเอาเหอะ
คือกำลังกำลัง
อย่าเพิ่งรีบตัดสินอะไร
ไว้ไว้ไว้คุยกันทีหลังไงแต่ว่า
อืม
มันไอ้นี่ไง
มาครับกดแชร์ออกไปนะครับนะเพียงคนละ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า แชร์
โอ้กลัวเป็นมะเร็งนะซีดเนี่ย
เออไม่ต้องกลัวหรอกอยู่เฉยๆไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวอะไรทั้งนั้น อืม ตราบใดมีชีวิตอยู่ยังมีหมออยู่ทั้งนั้นอ่ะไม่ต้องห่วงไม่ต้องกลัวอะไรทั้งสิ้นมา มาครับกดแชร์ออกไปครับเพียงคนละ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า แชร์ เพื่อนโอก็เป็นไม่เห็นเหรอ เขาก็รักษา
ก็เห็นตอนนั้นน่ะตอนนั้นที่โอ้โพสต์อ่ะ
เขาเป็นกันหมดอะไร
คนที่ไม่มีลูกเขาเป็นกันทั้งนั้นน่ะคนคนที่ไม่มีลูกอายุประมาณโอ้เขาเป็นกันหมดเลย
แต่เรา มาครับกดแชร์ออกไปครับเพียงคนละ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า แชร์นะครับนะ
แต่เขาบอกว่าอยู่ๆวันหนึ่งมันก็หลุดไปเอง
อืมอ่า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  นะเข้ามาครับนะถามได้นะครับเพียงคนละหนึ่งคำถามเท่านั้นนะครับ อืม
ใครเข้ามาแล้วอยากจะถามคำถามนะคะกดไลค์กดแชร์เป็นค่าครูและพิมพ์คำว่าแชร์แล้วชื่อเล่นคำถามแชร์แล้วฟิลสิบเก้าความสัมพันธ์ระหว่างเรากับคนชื่อแมท
มาแล้วเหรอ
จะสานสัมพันธ์ได้ไหมครับ
ว่าตามจริงนะครับนะ อยู่ที่ตัวคุณต้องนำอ่ะพูดง่ายๆ
ไม่ไม่อันนี้เขาเป็นครับนะ เขาเป็นผู้ชาย
เอาก็แล้วแต่ว่าฝ่ายหญิงเนี่ยฝ่ายหญิง
ฝ่ายหญิงเขาต้องนำคือทูต้องต้องเอาใจฝ่ายหญิงหน่อยต้องตามใจเขาหน่อยถามว่าจะสานสัมพันธ์กันได้ไหมขึ้นอยู่กับฝ่ายหญิงนะคะ
อืม
ไม่ใช่ขึ้นอยู่กับคนเลย
ก็คุณก็ไปถามฝ่ายหญิงดิ นะ
คือคุณต้องให้เขาถูกใจคุณอะแล้วเขาถึงจะจะเป็นแฟนกับคุณอะนะ เมื่อก่อนอาจารย์โอก็ได้ไพ่ใบเนี้ย ตอนตอนเรียนจบมหาลัยใหม่ๆ เราก็ไม่รู้ตัวหรอกว่าสมัยเรา สาวๆอย่างนั้นนะเราข่มผู้ชายน่าดูเลย
อืม
อืม ถ้าในบริบทผมเป็นฝ่ายหญิงอะครับ เราบอกแล้วไงว่าให้เอ่อสถานะอะสถานะ
เขาเขาเป็นเขาเป็นทอมหรือเป็นอะไรผมต้องถามคำหนึ่ง
สถานะค่ะโสดแต่งงานหรือมีแฟนหรือ
หรือเป็นเพศฝั่งฝั่งเทียมฝั่งข้ามฝั่งอะไรว่าไปเออ
แอล จี บีทีคิวอะไรก็บอกมาไม่ไม่ให้ข้อมูลเลย
เป็นทอมเป็นดี้เป็นอะไรอืม
ให้เดาเองเหรอ ใบเดียวเนี่ย
จริงๆอะต้องบอกสถานะด้วยเป็นชู้เมียน้อยเมียเก็บเมียแอบเมียซ่อนหรือเป็นอะไรหรือเป็นเพศที่เท่าไหร่ก็ต้องบอกสถานะเพราะถ้าไม่บอกอะไพ่ใบหนึ่งมันตีความสารพัดมั่วซั่วไปหมดเอาพูดตรงๆไพ่อะมันไม่มั่วซั่วหรอกแต่คนถามอะละเอียดพอหรือเปล่านั่นแหละสำคัญที่สุด อืม
โอ้ว่าตังหงิดตังหงิดอยู่แล้วว่าเขาครับ แล้วเขาอะไรเอ๊ะแมทเหรอแล้ว แปลกๆอยู่ แต่ว่าไม่ได้ถามไปว่า แอล จี บี ที คิว หรือเปล่า หรือว่าเป็นฝ่ายไหน เป็นฝ่ายรุกหรือฝ่ายรับ
อืม
ผมเป็น bottom ครับ ส่วนอีกฝ่ายเป็น top ครับ เขาเหมือนทักมาจีบอะครับ แชร์แล้วความสัมพันธ์ระหว่างเรากับคนชื่อแมทจะสานสัมพันธ์ได้ไหมครับ
อ๋อ
เราไม่รู้จัก bottom กับ top เลยครับ
คือพูดง่ายๆว่าผมอะดูแค่หนึ่งคำถามแต่ถ้าอยากดูผมจะจัดมาข้างหลังครับเกินหนึ่งคำถามขึ้นไป มาดูส่วนตัวครับผมคิดราคาอยู่ที่อาจารย์โอเริ่มต้นที่หนึ่งร้อยบาทต่อหนึ่งคำถามนะส่วนผมก็เริ่มต้นที่หนึ่งร้อยบาทต่อหนึ่งคำถามและมีไพ่พลังจิตชั้นสูงของผมนี่พันห้าผมให้ดูคนละหนึ่งคำถามเพียงเท่านั้นครับนะแต่ถ้าคุณอยากดูจะจัดมาข้างหลังไมค์ดีกว่าครับมันกว่าเยอะครับนะ
เรายังไม่ได้ตอบให้เขาเลยเพราะเราไม่เข้าใจคำถามเขา
ก็ใช่ไงคือ สถานะเขาคือเอาง่ายๆแหละเขาน่าจะเป็นฝ่ายรับมากกว่าไอไอไอทอมทอมเนี่ย
bottom นี่แปลว่าก้น
เออนั่นแหละก็ยอมรับนะฝ่ายรับฝ่ายรับไงโดนตุ๋ยไง
top นี่ top
ฝ่ายชก
top อะ top
เออก็เท่าบุกไง
นี่ bottom หนึ่งเขาเป็น bottom แล้ว
เออ
อีกฝ่ายเป็น top
ก็ใช่ไง top เนี่ยแหละตัวไอ้นี่เลยตัวกล้วยเลย
<laughs>
<laughs> top เลยตัวกล้วย bottom นี่คือฝ่ายนี่ฝ่ายตั้งรับคือมันมีฝ่ายบุกไงแล้วก็ฝ่ายสู้ <laughs> เปิดประตูเมือง
ต้องต้องถามอาจารย์ท็อปเพราะอาจารย์ท็อปเรียนชายล้วนมาก่อน
นะกด
ส่วนโอเรียนหญิงล้วนมาก่อนโอก็ไม่ค่อยรู้เรื่องนะ
เข้าใจเข้าใจเพราะฉะนั้นถ้าเราบทบทฝ่ายหญิงก็พูดง่ายเราเป็นฝ่ายรับมันถือว่าเราได้เปรียบเอาแค่นี้แหละในไพ่ใบนี้นะไพ่ใบแรกใบเดียวนะใบที่เปิดไปแล้วเนี่ยนะกดแชร์ออกไปแซ่
อืม อยู่ที่ฝ่ายหญิงนะคะ เราเราเราไม่รู้ใครเป็นสาวล่ะนะ
แล้ว ฝ่ายบุกไง
อืม
ฝ่ายฝ่ายตั้งรับไง
เออ ฝ่ายตั้งรับอะฝ่ายสาวอะ
ใช่ก็บอท bottom ไงนะ
อืม
นะฝ่ายตั้งรับอ่ะนะเปิดศึกนะ แบบเขามาประตูเมืองอ่ะ นแอนแอน เออนึกถึงไอ้อะไรนะ เออไอ้กรุงเลยนะ
กรุงศรีอยุธยา
ไม่ไม่ใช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 ่ฝ่ายอะไรนะ
<laughs> กรุงอะไร กรุงกรุงทรอยเหรอ
ไอ เออกรุงทอยกรุงทอยเนี่ยฝ่ายบุกเนี่ย
รู้ได้ไงวะเนี่ย <laughs>
เปิดประตูขึ้นมาเอออะไรเงี้ยเออนะ กดแชร์ออกไปซิ
สงครามเมืองทรอยใช่
เออสงครามเมืองทอยจริงๆตายว่าไม่ได้อะไรผู้หญิงคนเดียวไม่น่าเลย
ผู้หญิงที่มีสามีแล้วไง
ไปเอา
คือเขาได้พรจากพระเจ้าว่าขอให้ได้ผู้หญิงที่สวยที่สุดในโลก แต่ผู้หญิงที่สวยที่สุดในโลกดันมีผัวแล้ว มีครอบครัวแล้ว
ติดต่อดูดวงกับท่านอาจารย์โอผู้มา
ก็เลยเกิดศึกแย่งชิงนางกัน
ติดต่อดูดวงกับท่านอาจารย์โอผู้มาเป็นประธานในชั้นสูงสุดได้ที่ท่านประธานสูงสุด
เกิดเป็นสงครามนะคะ
Facebook โอ้ สิริกรอภิรัตน์เบอร์โทร ศูนย์ หก หนึ่ง เก้า เก้า สอง สอง หก สี่ ห้า ศูนย์ เก้า สอง ห้า เก้า สอง เก้า สอง หก หนึ่ง ไอ ดี ไลน์ โอสิริหนึ่งห้า
สนใจดูดวงอย่างละเอียดถามไม่อั้นไพ่ยิปซีไพ่เทพพลังจิตตรวจองค์ตรวจเทพรับขันครูณหน้าทองสาริกาลิ้นทองเสริมดวงเสริมราศี พิธีกรรมทุกชนิดตั้งศาลถอนศาลบวงสรวงเปิดกิจการร้านค้าโรงงานโรงแรมจำหน่ายเทวรูปเครื่องรางของขลังวัตถุมงคลต่างๆและเศียรครูค่ะรับครอบครูรับขันครูรับถอนขันครูค่ะ
ตามนี้ครับนะและผมครับตามนี้ครับ Facebook ครับอาจารย์ท็อปครับบารมีจอมเทพเบอร์โทร ศูนย์ แปด สี่ เก้า สอง หก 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 ห้า แปด ไอ ดี ไลน์ เอ เจ ที โอ พี หนึ่ง หก นะ หนึ่งเก้าด้วยเอาละท่านอาจารย์โอผู้เป็นประธานสูงสุดเนี่ย
อ่านต่อไหม
ต่ออะไรอ่ะ
ผมโสดครับ อีกคนก็โสดครับ
อ๋องั้น
ฝั่งคนชื่อแม็กตามจีบครับ
อ๋องั้นงั้นคุณไปตก
มันอยู่มันอยู่ที่คุณน่ะ
มันมันนอกเหนือไอ้นี่แล้วมันอยู่นอกเหนือคำถามหนึ่งคำถามรายการเราไปนานแล้วเพราะฉะนั้นน่ะถ้าจะดูแบบเยอะๆถามเยอะๆมาด้านหลังครับผมพันห้าจานโอหนึ่งร้อยไปถามไปถามกันได้นะครับนะหลังไมค์ตามป้ายที่ให้ไว้ไปติดต่อได้ไปแล้วครับนะ
กี่นาทีอะ
หมดเวลาแล้ว
อ๋อ